สวัสดีครับคุณณัฐยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาพคะหลังจากที่ผลการเลือกตั้งแม้ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งที่ไม่ค่อยจะยังไม่เป็นทางการปรากฏออกมานะคะบ้านพักของคุณสมัครสุนทรเวชที่ซอยโอฬาร2ย่านตลาดอินทรรักษ์นะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศไปในทันทีเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่คุณสมัครรับทราบนะคะถึงผลการเลือกตั้งว่าค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าตัวเองนั้นอาจจะได้เป็นว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่นั้นก็ได้เดินทางออกจากบ้านพักเพื่อไปยังที่ทำการพรรคประชากรไทยค่ะ หลังจากนั้นนะคะทีมผู้สื่อข่าวที่เฝ้าติดตามและก็สร้างบรรยากาศให้กับบ้านพักหลังนี้คึกคักมาตลอดทั้งวันนะคะก็พากันเดินทางตามคุณสมัครไปด้วยรวมทั้งบรรดาญาติๆที่มาเฝ้าติดตามแล้วก็รอฟังผลการทำการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้ด้วยนี่ก็คือสภาพของบ้านพักของคุณสมัครสุนทรเวชนะคะที่ในซอยโอฬาร2ย่านตลาดอินทรารักษ์ในขณะนี้ค่ะ สภาพภายนอกตัวบ้านนั้นไม่มีใครอยู่ปรากฏให้เห็นนะคะแต่ว่าภายในตัวบ้านนั้นขณะนี้คุณหญิงสุรัตน์นะคะภริยาของนายสมัครสุนทรเวชนั้นยังคงอยู่ภายในตัวบ้านค่ะแล้วก็ยังมีญาติของคุณสมัครอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่ยังคงอยู่รอการกลับมาของคุณสมัครหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในวันแรกของการที่รับทราบผลการเลือกตั้งในวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะบรรยากาศที่เกิดขึ้นอย่างคึกคักตลอดทั้งวันของวันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่น่าติดตามทีเดียวค่ะโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เพิ่งจะปิดหีบเลือกตั้งในช่วงเวลาวินาทีแรกๆนะคะคุณสมัครสุนทรเวชนั้นก็ได้ออกมาพบกับผู้สื่อข่าวที่รอติดตามแล้วก็ที่จะได้สัมภาษณ์คุณสมัครในช่วงนาทีแรกๆของการได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแต่ก็ได้พบกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆเท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนเบื้องต้น แต่ผมจะไปนั่งลุ้นที่พักผม
ช่วงนาทีแรกๆนะคะที่นายสมัครสุนทรเวชได้รับทราบผลการเลือกตั้งซึ่งแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการนายสมัครก็เดินออกมาจากบ้านพักนะคะแล้วก็ได้พบกับผู้สื่อข่าวซึ่งรออยู่บริเวณหน้าบ้านด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและบอกเพียงสั้นๆว่าจะไปแถลงข่าวที่พรรคประชากรไทยพร้อมกันนั้นบรรดาญาติของนายสมัครและญาติของคุณหญิงสุรัตน์ภริยานะคะที่มาร่วมติดตามข่าวการเลือกตั้งครั้งนี้ที่บ้านพักของนายสมัครก็ออกเดินทางตามนายสมัครไปที่พักด้วยโดยได้เล่าบรรยากาศภายในตัวบ้านซึ่งมีคนใกล้ชิดประมาณ40คนมาร่วมติดตามผลการเลือกตั้งว่าตลอดวันนี้ทุกคนรวมทั้งนายสมัครอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะหงุดหงิดเลยค่ะเพราะว่าคะแนนที่ทิ้งห่างมาโดยตลอดทำให้ไม่ต้องลุ้นและไม่ต้องเครียดกับผลการ
ถ้าเสร็จเร็วจะแถลง4 โมงเสร็จช้าจะแถลง นี้ก่อนนะครับผมจะไปอยู่ที่พัก
ท่านก็เหมือนเดิมค่ะก็ happy เหมือนเดิมนะ
เลือกตั้งที่อาจจะมีการแปรเปลี่ยนค่ะ
อารมณ์ท่านก็ปกติอะค่ะ
วันนี้ท่านมีเครียดไม่มี
ไม่มีเครียดนะ
อารมณ์ดีกว่าทุกวันไหมคะ
อารมณ์ท่านก็ดีทุกวันนะคะ
ก็มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจของเราอยู่ก่อนแล้วฮะ
แต่เป็นห่วงกลัวคนจะไม่ออกมาเลือกนั่นนะแต่อันนี้ก็โอเคแล้วสบายใจ
ก็โพลก็มีแล้วก็ส่วนมากเราไปหาเสียงเราก็ได้รับการตอบรับเช่นนี้มาก่อนแล้วค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะญาติของคุณสมัครบางคนนะคะที่ได้เดินทางตามไปที่พรรคประชากรไทยด้วยก็เดินทางกลับมาที่บ้านพักหลังนี้แล้วค่ะเนื่องจากว่าได้เมื่อเดินทางไปถึงที่พรรคประชากรไทยนั้นได้พบกับจำนวนของผู้คนจำนวนมากรวมทั้งผู้สื่อข่าวจำนวนไม่น้อยค่ะไม่สามารถที่จะเข้าไปในที่ทำการพรรคได้นะคะจึงเลือกที่จะเดินทางกลับมาติดตามผลและรอฟังข่าวที่บ้านพักค่ะทำให้ช่วงนี้บรรยากาศของบริเวณบ้านพักภายในตัวบ้านนะคะเริ่มที่จะมีความคึกคักกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็คงจะไม่คึกคักเหมือนกับตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี้ละค่ะคุณสมเกียรติคุณสุภาพคะ
ครับคุณสมัครมีโปรแกรมจะกลับมาทานข้าวที่บ้านไหมครับคำนี้